เนื่องจากว่ารูปพระก็มีขนาดใหญ่นะครับ ก็อาจทำให้ต้องใช้ความระมัดระวังในการขนย้าย แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ได้กลับมาไทยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือผมไม่เจอข้อมูลว่ากลับมาพร้อมกับพระองค์ หรือว่ากลับมาก่อนแล้วพระองค์ค่อยกลับมาทีหลัง
อืม
และพอพระองค์เอากลับมาแล้วนะครับ พระองค์ก็ไม่ได้เอาไปไว้ในวัดสามเสนเลยนะครับพระองค์เนี่ยก็นำมาประดิษฐานไว้ที่ท้องพระโรงพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ก็คืออยู่ในพระบรมมหาราชวังในกรุงเทพนี่แหละครับผม
มหาราชวัง
ที่มีจุดเด่นก็คือตึกตัวตึกได้จะเป็นแบบยุโรป แต่หลังคาจะเป็นแบบไทย
ทรงไทยอา
คุณไหม
นี่เองนี่เอง
อันนี้ก็คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับ
เคยไปทัศนศึกษา อืม
ประดิษฐานไว้นะครับ แล้วก็
ครับ
ในหอหอหนึ่งเนี่ยพระองค์ก็พระราชทานนามว่าหอเยซูเลยนะครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าเป็นหอที่ประดิษฐานพระโตนะครับผมแล้วก็พอไว้ที่หอเยซูแล้วนะครับก็อยู่เรื่อยๆก็คือผ่านรัชกาลที่5ผ่านรัชกาลที่6รัชกาลที่7จนเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475นะครับ
อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการย้ายพระรูปนี้นะครับ
อา
ไว้ที่สวนอัมพรนะครับ บริเวณสนามหญ้าสวนอัมพร
อาพระที่นั่งสวนอัมพรตรงสนาม
นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ย้ายไปอีกย้ายไปที่สวนสัตว์ดุสิตนะครับผม
อ๋อ
มีรูปพระเยซูเคยอยู่สวนสัตว์ดุสิตด้วยนะครับผม
เหรออันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย
สวนอัมพรกับสวนสัตว์ดุสิตมันใกล้กัน
ตรงข้ามกันเออใกล้ๆ
ใกล้ๆกันนะครับผม